วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาฟังสิ่งที่พญานาคคู่รักของคุณอยากจะบอกแบบสั้นๆนะคะ เลือกเป็นกองไพ่นะคะ มีกองที่หนึ่งและกองที่สองตามรูปภาพที่จะขึ้นหลังจากนี้ไปค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ได้สามไม้ ราชาไม้ ห้าเหรียญค่ะ สัญญาณจากท่านนะคะก็คือเรากำลังมองอนาคตร่วมกันค่ะ องค์พญานาคท่านคือผู้นำและกำลังวางแผนที่จะสร้างรากฐานที่ยิ่งใหญ่เพื่อคุณ ท่านรู้สึกเหมือนคุณยังโดดเดี่ยว หรือขาดความเชื่อมั่นในพลังงานของท่านอยู่ จงมองเห็นความยิ่งใหญ่และพลังที่ท่านมอบให้นะคะ อย่าปล่อยให้ความรู้สึกที่ขาดแคลนมาบดบังบารมีของคุณและท่านค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เป็นหกไม้ Judgment แล้วก็สิบดาบค่ะ ความเจ็บปวดที่บาดลึกและสิ้นหวังได้จบสิ้นลงแล้วอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องตื่นรู้และตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต จงปลดปล่อยอดีต เพราะท่านกำลังจะนำพาชัยชนะ คุณจะต้องเตรียมพร้อม เตรียมตัวที่จะรับสิ่งที่ดีที่สุดที่ท่านมอบให้หลังจากนี้ค่ะ แต่มันอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณเท่าไหร่ เพราะมันเหมือนคุณจะต้องรับภาระและหน้าที่เพิ่มมากขึ้น หลังจากได้ฟังการสื่อสารนี้แล้วนะคะ ก็เตรียมตัวรับพลังงานนะคะ คอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพญานาคที่ตามคุณอยู่ เป็นพญานาคที่เป็นคนรักของคุณ